ีเดีทุกคนมนอีฟนชิพา้าทุกคนมาบึงเนาะห้ามเลี้ยงปลาอายมประมาณเดือนกวกัวเนาะเขาปอยสวงเขาพันษ่าเนาะกิดกับประมาณห่อเขาอะไรกับประมาณเดือนเดือนกวกัวเนาะเดือนปลายน้อยหนึ่งเขาจะมีไฟเป็นไฟหล่อเมงไหมน้ำเนาะเปิดให้กางคืนให้เสริมเพื่อให้ว่ามีเมงไหมลงมาตอมว่าดอกไฟแล้วก็ตกลงไปสานามให้ปลาเข้าได้กินต่อเนาะอันนี้เขาก็ะจะมาเกลือปลาของเขา นีไปดูตัวเนาะอายุเดือนกลัวๆเนาะพี่น้องเป็นปีงาเด้อนี่แต่ว่าเขาก็จะแย่งไซญ่ออกเนาะไซหน่อยก็จะปลาเลี้ยงอยู่นี่เนาะส่วนไซญ่เขาก็จะไปเลี้ยงอยู่ทึ่งอีกเนาะวันหนึ่งเขาจะมีน้องแยกออกเนาะเขาจะมาเลี้ยงตันกันปนกันระวังอ่าปลาหน่อยกับปลาใหญ่เนาะเพราะว่ามันจะแย่งอาหารตัวไงแหละจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะส่วนตัวหน่อยจะบ่ใหญ่จะเถื่อเนาะเพราะว่ากินอาหารบ่ทันตัวใหญ่เด้ดังนั้นเขาก็จะมาเกลือ ปลาห้าปอยลงไปประมาณ1กิโลเนาะน้องค้องเขากับประมาณเมตรเมตรเสาเนาะเมตรเสาคูณมเมตรประมาณนี้เนะเาะที่จริงก็สามารถใส่ได้หลายเนาะประมาณ2โลก็ใส่ได้เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคยเลี้ยงอยู่2โลแต่ว่าตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงกินเองเนะาะก็เลยเลี้ยงบาหลายนเนาะการเลี้ยงประมาณนี้กระสิเกลือประมาณนี้เนาะมือหนึ่งสองเถือเยยกเลือยำเสากับยำแรงเป็นปลาเอากับบ่กจำเป็นตรงเป็นเดซื้อปลาเนาะ อย่าก,กินปนป้าวปิงป่ากสมาถจับในน้องของเราเองกินได้ง่ายเนาะ,ะแต่ประหยัด้นทนไปส่วนอาหารที่เข่าเกลือก็จะเป็นหัวอาหารเนาะเบอร์สองแลก้กการจะเสริมด้วยเสริมด้วยขีกระเดือนเนะาะจะมีขีกระเดือนเนี่เข่าเหลียงขีกระเดือนเนาะเข่าเหลียงขีกระเดือนเพื่อผลิตปุ๋ยเนาะแต่ว่าเราสามารถนํามาเขือปลาได้อีกเนาะเดยวสุขคนเด้อสีหลองเนาะตัวนี้เป็นขีกระเดือนไซส์พันเอฟเนาะ หรือว่าสายพันธุ์ที่เขานยิยมเลี้ยงกันอย่างอย่างแพร่ลายเนาะเป็นผลิตปุย๋ยเนาะนี่เนาะเขาก็จะเสริมมือด้ายางๆก็จะเอาเป็นนองไสเดือนหามาเสริมให้ปลาเขากินเนาะนี่ามาเบิ่งกันเนาะว่าปลาเขาสิกินบ่นี่นี่สวมในมือแล้วทุกคนสวมในมือแล้วนี่เอาไปแล้วเอาไปแล้วนี่มืดแล้วเนาะอ๋อสวมบนมือสวมมือเนาะปลาหิว เาก็จะเกลือประมาณนี้เนาะเกลือกับบริไลไลประมาณนี้แหละประมาณถวยหนึ่งถวยประมาณถวยกับบั้ถึงว่าถวยใหญ่เนาะถวยนิดหน่อยมันนี่ห้ากับซิมาเกลือเป็นปลาเข็งองเ่าเนาะเขาก็จะมีหย้ยงปลาเข็งใน่ปลาเข็งกะปล่อยไปหนึ่งกิโลพื้นที่ขั้วลลาดเอียงแบบนี้เนาะเขาก็จะขุดน้องปลาแล้วกะเพื่อระบายน้ำลงไปในที่ต่ำให้มันถือกับต้นไม้เขาเขาก็จะได้ฟุ้งจาก น้องปลาของเขาเนาะอันนี้เป็นปลาเค็งที่เขาล้างหนามไปลุงสาวนอนล้างอ่างเนาะนี่น้องปลาเค็งเขาจะมาสวบเป็นแบบสังเกตปลาเค็งกับไงไว้เนาะอย่างใส่อ่างแบบนี้บกับไงไว้อันนี้เป็นปลาเค็งปลา,ปา,า,า,าเ,ปเค็ง,ง,คง,หงใงห,นนงงหญ่เนาะเป็นปลาเค็งใหญ่บ้านเป็นปลาเค็งบ้านเขาเป็นปลาเค็งสายพันธุ์ใหญ่อ่าก็จะเกลือทำาะไร ส่วนปลาเค็งก็จะกินต่างจากปลาดุกเนาะจะกินบปลายคือปลาดุกเนาะปลาดุกนี่จะกินหลายปลาเค็งนี่จะกินอ่าเล็กน้อยเนาะอ่าเนี่ยสำหรับปลาเค็งสนิทกับพ่อเนาะเขาเกลือน้องนี่ก็จะมีปลาเค็งเนี่ยจะมีหอยเนี่ยอ่าอันนี้จะเป็นปลาปลาดุกไซส์ใหญ่เนาะตัวนี้ไซส์ใหญ่ที่เัาแหนออกมาจากจากอ่างตกลุ่มเนาะเนี่ยค่ะไซส์นี่ไซส์สัมแคนแน่นาะไซส์นี้เนาะไซส์ใหญ่นี่ นี่ทุกคนก็จะไยไซส์ใหญ่แบบนี้อ่าคือ,อ,อส่วนปลาใหญ่นี่เกือบประมาณหากรรมเนาะหากรรมก็พอแล้วอ่าปลาลูกไซย์นี่จะเลี้ยงไปเรื่อยๆเนะาะถามว่ามีเมโนูกะมาเอาหอิวน้องนี่ถ้ายัางบ่ท่านมีเมโนูกะเลี้ยงไปต่อเนอะาะอาจจะเห็นเป็นปลาไซย์ใหญ่อ่าน้องข้ากะซี่ประมาณน,นี้เนาะมีสาม สำหรับเลี้ยงปลาเลี้ยงอ่างมีซีอ่างเนาะมีอ่างหอยอีกอ่างหนึ่งอยู่เบื้องลุมอ่ามันอี้กะพามาเบิรงคร่าวๆปลาเค็งเลี้ยงสี่ใยไว้เนาะใยไว้ถือว่าใยไว้สื่อมาตัวนี้น้อยสำปูมือเนาะตอนนี้ได้ได้ประมาณ2นิ้วกลัวๆแหละประมาณนี้แหละเนาะถือว่าใหญ่ไหวเขาเลี้ยงประมาณเดือนกลัวๆเนาะตอนนี้เนาะเอานี่ก่ะแนะนําวิธีเลี้ยงปลาในอ่างปูนเนาะให้เพื่อนๆเบิ่งกัน